สำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ้าวโชคลาภรวยนะในเดือนธันวาหกเจ็ดทิศทางจะเป็นอย่างไรก็บอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมักจะให้โชคให้ลาภคุณนะครับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างเขาบอกบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปตามในเรื่องผู้ทรงศีลนะหรือว่าในเรื่องของวัดนะครับนะวัดที่คุณเคารพนับถือนะครับนะนำโชคนำลาภมาให้แม่บางคนบอกแม่ไปดูขันน้ำมนต์ได้ไหมอาจารย์อ้าวมีโอกาสนะครับเพราะว่าในเรื่อง โชคลาภเนี่ยในเดือนนี้นะชาวราศีกันย์ก็บอกว่านะธาตุน้ำเนี่ยให้โชคนะเออจะดูในขันน้ำมนต์ก็ได้นะครับนะซื้อล็อตเตอรี่ก็ซื้อแถวริมน้ำนะครับนะวัดริมน้ำอะไรอย่างนี้นะครับนะซื้อกับคนตาบอดนะหรือว่าซื้อกับคนที่นั่งอยู่บนรถเข็นคนพิการอะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะถัดมาเขาบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะอยากจะหยิบจับอะไรเพิ่มเติมทำเป็นอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้นะครับเดือนนี้วางแผนไว้ก่อนนะครับถ้าทำไปเนี่ยมักจะมีปัญหาไม่แนะนำนะครับวางแผนเอาไว้สำหรับปีหน้านะครับมันก็มีโอกาสที่จะนะลงตัวมากกว่านะครับในเดือนนี้นะครับอ่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับชาวราศีกันย์